Do you know? Do you know the Ajumma? Can you see? Can you see the Ajumma? Please try and please touch the Ajumma.
คุณคะ คุณ
Try.
สวัสดีค่ะสวัสดี วันนี้ป้ามากินที่ชอบอีกแล้วค่ะพามากินที่ชอบนะคะ วันนี้พามาที่ร้านตี๋โภชนาค่ะเป็นร้านดั้งเดิมเลยนะคะ วันนี้พี่ชายพามาเลี้ยงนะคะ พามาเลี้ยงกินกันเป็น ปีใหม่ไทยนะคะ แล้วก็จะเลี้ยงส่งคุณแม่ด้วยกลับอเมริกานะคะ มาเดี๋ยวจะพาเข้าไปชมกันว่าข้างในมีอาหารอะไรบ้างนะคะ แล้วเดี๋ยวมาชิมตัวอย่างให้ดูกันเลยเชิญค่ะ
อาจุมมา
พอดีว่าร้านคุณสงกรานต์เพิ่งเปิดนะคะ
ลองเปิดใจ ให้กับเดออาจุมมา หากคุณลองหรือได้สัมผัส แล้วคุณจะรัก
เอาละค่ะ เดี๋ยวจะพามาพบกับเจ้ามือนะคะ วันนี้เป็นพี่ชายสุดที่รักเลยนะคะ นี่ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่แบ๊วนะคะ หรืออาวิชัยนะคะ The Voice Senior Season 1นะคะ ทีมโค้ชก้องเหมือนกันวันนี้พี่ชายสุดที่รักเนี่ยพา มาทานปีใหม่นะคะ แล้วก็อย่างเป็นอีกหนึ่งเนื่องในโอกาสที่ว่าเราจะไหว้ขอพรจากคุณแม่ด้วยนะคะ เป็นไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่รดน้ำดำหัวกัน
ใช่
แล้วก็เลี้ยงส่งแม่ที่จะแม่จะกลับเดินทางกลับอเมริกาด้วยนะคะ วันนี้ทำไมลุงถึงได้อยากพามาที่ร้านตี๋โภชนาคะ
ข้อที่หนึ่งคืออาหารอร่อยมากครับ
อันนี้ การันตี
ใช่ ข้อที่สองแล้วก็เป็นส่วนตัว
ค่ะ
น้องๆที่บริการเรา บริการดี
อืมใช่
ครับ
อันนี้ครั้งนี้ป้าก็มาครั้งที่สองแล้วมากับลุงนะคะ
ครับ
ก็คือทานอาหารก็ทุกอย่างก็อร่อยแล้วก็สด
ครับ สด
แล้วก็
ใช่
คือไม่มีผงชูรสเลย เรากินเข้าไปแล้วเรารู้เลยว่าไม่ได้มีผงชูรสแล้ว
อืม ปูเป็นปูปลาเป็นปลานะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ อาหารอร่อยมาก แล้วก็แบบ จานใหญ่เบ้กใหญ่โตมากนะคะ
แล้วไม่แพงเลยนะครับที่นี่ไม่แพง
ใช่ค่ะ ร้านนี้นี่ มันเปิดมานานหรือยังคะ
นานมากครับ
อืม
ตั้งแต่สมัยประตูน้ำฮะ
อืมนั่นคือลุงมากินตั้งแต่สมัยหนุ่มๆเลยไหม
ตั้งแต่ หากคนครอบครัวชอบมาทานที่นี่ด้วย
อืมอืมค่ะ
ครับ
งั้นเดี๋ยวเราจะให้ได้ไปพบไปเล่าประวัติกันดีกว่าไหมคะไปเจอกับ
ให้ ใช่ดีกว่าครับ กัปตันเก่าแก่
กัปตันเก่าแก่ของที่นี่มาค่ะ
ครับเชิญครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็มาพบกับกัปตันนะคะ คือกัปตันเหรียญนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กัปตันอยากจะให้กัปตันช่วยเล่าประวัติหน่อยค่ะว่า ร้านเนี่ยเปิดมานานแค่ไหนแล้วคะ
อ๋อร้านนี้นะครับเปิดมาประมาณสัก50 ปีนะสมัยก่อนโยต้องอยู่ประตูน้ำฮะตลาดนายเลิศนะฮะ
ค่ะ
โอ้เมื่อก่อนนี้โอ้โหมีถึงสองร้านนะฮะมีฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา
อืม
อยู่ตลาดนายเลิศร้านเก่าแก่เลยฮะอยู่ประตูน้ำเดี๋ยวนี้ย้ายมาอยู่ทางถนนราชปรารภแล้วฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เฮียก็อยู่ตั้งแต่เปิดเลยเหรอคะ
ผมอยู่นี่ตั้ง30 กว่าปีแล้ว
โอ
ทำ
้
แต่ละ
ดูแลมาตลอดเลยเฮียดูแลดีมากค่ะคอยเอาใจใส่ตลอดเลยเฮียคะแล้วก็ตรงเนี้ยเนี่ยอยู่จุดที่เรามองเห็นชัดๆเนี่ย
ครับผม ครับผม ครับ
เราจะมองตรงไหนคะเวลาเราจะมาที่ร้าน
โอ้มาได้ง่ายมาจาก ถนนใน ราชปรารภฮะ
ค่ะ
ก่อนถึงซอยรางน้ำ
ค่ะ
หาง่ายก่อนเข้าซอยอยู่ซ้ายมืออยู่
ซ้ายมือ
ค่ะ
แล้วก็ติดกับป้ายรถเมล์ด้วย
ติดถนนใหญ่เลยครับ
ค่ะ
ครับ
และที่จอดรถเนี่ยมีปัญหาไหมคะเวลาเรามา
ก็ที่จอดรถมันก็น้อยหน่อยแต่โอเคจอดได้ถ้ามาได้จอดเลยฮะ
ค่ะ
ครับ
แต่ถึงว่าจะดูน้อยเนี่ยแต่ว่ามีพนักงานมีคนคอยขับ
ถอย
ครับมีคนมีไหมครับผมครับครับครับ
รถไปจอดให้ใช่ ดูแลอย่างดีเลยนะคะ
ครับผม
เฮียมีเมนูเด็ดอะไรที่อยากแนะนำไหมคะ
อ๋อที่นี่ครับมีเมนูเนี่ยก็มีหลายๆอย่างมีเช่นปูผัดผงกะหรี่ปูนึ่ง ปลาหมึกทอดกระเทียมตัวนี้ตัวเด็ดของที่ร้านเลย signature
ตัวนี้อร่อย
คือไม่อยากจะคุยเลยค่ะเนี่ย
ครับครับอร่อยมากเลยฮะ
เดี๋ยวเราจะแบบ
ครับ
ถ่ายไว้ให้ดูนะคะเนี่ยให้เห็นเลยนะคะว่าเนี่ยโอ้โหแบบเม้นูไม่ใช่มีแค่
ครับ ครับโอ ครับ
ทีนี้ปูดังมาก
คือเยอะมาก
ปู ที่นี่เราดังปูฮะ
วันนี้เราลองกันมาแล้ว
ครับผม
แล้วต้องปูต้องเป็นปูที่ช่วงเดือนไหนฮะที่เขากินกัน
ทุกอย่างเลย
ปูนี่ทานได้ทุกช่วงนะฮะถ้าปูไข่มันจะออกช่วงเดือน ประมาณกันยาตุลานะฮะปูไข่ฮะแต่ปูเนื้อทานได้ทุกฤดูกาลเลยฮะ
ค่ะ
ครับผม
เพราะเวลาผมไปกินปูที่อื่นเนี่ยปูเขาขังเนื้อมันจะฝ่อ
เหรอแต่
อันนี้ปูที่สดแปลว่า
โอ้โห
ครับ
ได้ใหม่ๆเลย
ตรงนี้ สดมาก
ได้อันนี้อร่อยฮะเพราะว่าเราปูเราคัดมาเลยถ้าไม่แน่นเราก็ไม
ที่เนื้อฝ่อเพราะว่าปูมันโดนกักขังมันเหงาใช่ไหม
ปล่อยให้ลูกค้าเลยฮะ ครับ แต่ปูนี่มาสดๆเลยเนื้อมันยังแน่นเต็มปึ๊ดเลยฮะครับผม
อ่า ค่ะ แล้วนี่ก็คือชุดทีมนะคะ <laughs> ชุดทีมของเฮีย
สี
ครับครับ
นะคะนี่ชุด
แดง
ครับ
ดั้งเดิมเลยค่ะสี
ครับผม
แดงสีนำโชค
อ๋อวันนี้ ปกติมันสีส้มแต่วันนี้วันอาทิตย์ใส่เสื้อสีแดงตามวันแต่ว่าวันอาทิตย์วันเดียวนะฮะ
ค่ะ อ่าตามวันวันนี้ ค่ะวันนี้วันอาทิตย์ค่ะ
ปกติสีส้มน้องๆอะไรก็ใส่สีส้ม
คือทีมนี่จะมีสีตามวันเลยค่ะเสื้อทีม
อ่าครับครับ
แล้วก็มีตัวเด็ดอีกอันหนึ่งที่ชอบมากๆเลยก็คืออะไรนะแปะก๊วย
แปะก๊วยคั่วเกลือ
เออไปคือเกลือ
โอ้ยอร่อยมาก
เนี่ยอร่อยฮะ นี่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 
อร่อยมากๆเมื่อกี้ค่ะเมื่อกี้เห็นอยู่
นี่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 
เมื่อกี้แต่เราเดี๋ยวเราจะให้เนี่ยเดี๋ยวเรา
สถานนี่นี่แปะก๊วยเกลือ
จะ ให้เห็นกันอีกนะคะคือเมนูเยอะมากแล้วก็คือราคาแล้วก็ไม่ได้แพ
อ่า ครับเยอะ อ๋ออาคาแบบ
ง มากมายจนเราแบบทานกันไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับผม ครับครับ
อืมเฮียอยากจะ เชิญชวนทุกคนมา
เออ
อ๋อ
ยังไงบ้างดีคะ
ก็ที่นี่ของเรานี่เปิดมาตั้งนานแล้วแต่ ทุกอย่างสดทุกอย่างครับปูปลากุ้งหอยเพราะว่า ร้านเราเนี่ยมันของรับประกันคุณภาพถ้าไม่แน่นนะถ้าไม่ดีเรา ไม่ปล่อยให้ลูกค้าเลยฮะดีทุกอย่างเลยครับ
จริงอันนี้จริงการันตีการันตียอมรับเลยค่ะ
ครับ ครับการันตีเลยครับ ครับผม
ขออนุญาตรบกวนก่อนที่อยากจะจบสัมภาษณ์เฮียอยากจะรบกวนเฮียให้เฮียให้พรกับ คนดูนิดนึงนะคะอวยพรวันปีใหม่นิดนึงค่ะ
โอ้ อ๋อ โอ้ ปีใหม่นะฮะขอให้คนดูช่อง YouTube ของคุณพี่หรือช่อง ของ
ป้าไก่ป้าไก่
ป้าไก่ขอให้นะ
ลืมชื่อ
ช่อง YouTube ของป้าไก่ขอให้เฮง เฮงเฮงรวยรวยตลอดปี
โอ้ยสาธุค่ะ
ช่วงปีใหม่สงกรานต์ครับผมครับ
สาธุค่ะ
ครับ
ขอให้ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะทุกคน
ครับผมครับครับผมครับครับ
ขอบคุณค่ะเฮีย เฮียเหรียญนะคะ
ครับ
มาเจอได้ทุกวันที่นี่
ครับครับ ครับครับตี๋โภชนา
ค่ะ
Do you know
ปลาหมึกทอดกระเทียมมันไม่เชื่อเลยตัวนี้
Can you see?
เนี่ย รู้จักไหมคนนี้
Can you see
เนี่ยถ้าแก่ตี
the
เจ้าของร้านอันนี้มิเชลพาตินี่ไงนักฟุตบอลของฝรั่งเศส
นักฟุตบอลของฝรั่งเศสนะคะ
นี่ร้าน
เก่าแก่
นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปร้านเมื่อก่อนค่ะ
ซื้อที่เยาวราชให้ของผมซื้อ
ผมเนี่ยยายไม่ใช่
อันนี้อยู่ในบริษัท เขาทำเฉพาะปีละครั้ง
Will fall in love with the Ajumma คุณรู้หรือยัง รู้กันหรือยัง The อาจุมมา คุณเห็น
ไม่รู้เก่าถ่ายยัง
คุณเห็น
กำลัง
Yes.
ถ่ายแล้วค่ะถ่ายแล้ว
อาจุม
เป็นวิดีโอก็ถ่ายใช่ไหม
ลอง
จ๋า
ดู ลองเปิดใจ ให้กับเดออาจุมมา ถ้าคุณลอง ได้สัมผัส แล้วคุณจะรักเรา เดออาจุมมา Do you know?
ป้า
Do you know? Ajumma? Can you see? Can you see?
The Ajumma. Please try and please touch the Ajumma. If you try, if you touch, you will fall in love with the Ajumma. คุณรู้หรือยัง รู้กันหรือยัง The Ajumma คุณเห็นหรือยัง คุณเห็นหรือยัง The Ajumma ลองดู ลองเปิดใจ ให้กับ The Ajumma ถ้าคุณลองหรือได้สัมผัส แล้วคุณจะรักเรา
เอาละค่ะ
The
ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ ก็จะให้มาพบบุคคลสำคัญนะคะ ที่วันนี้ที่ป้าเนี่ยตั้งใจที่จะมาวันนี้แล้วก็ที่พี่ชายนำมาเลี้ยงฉลองเนี่ยก็คือคุณแม่นะคะแม่บุญธรรมนะคะ ซึ่งเป็นอดีต The Hot Pepper Singer นะคะ ปัจจุบันเนี้ยแม่เนี่ยไปใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกานะคะ แล้วก็กลับมาเที่ยวเมืองไทยบ้าง แต่ว่าครั้งเนี้ยแม่จะมาหลายหลายเดือนนิดนึง เพราะว่ามาเที่ยวมาอะไรนะคะ เจอเพื่อนฝูงมาเที่ยวแล้วก็มาหาลูกๆด้วยนะคะ แต่จริงๆแล้วเวลาแม่อยู่กับลูกแล้วไม่ค่อยมีหรอกค่ะ ส่วนใหญ่ครั้งนี้แม่มานินทานินทา ครั้งนี้นะครั้งนี้แม่มานะเที่ยวเที่ยวกับเพื่อนอย่างเดียวเลยกับลูกแล้วไม่ค่อยมีเวลาค่ะ วันนี้เป็น <laughs> วันนี้นะเป็นวันที่แบบโหกว่าจะนัดแม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะให้ไปเชิญพบกับแม่เลยค่ะ แม่ผู้มีพระคุณของป้าเองค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับ แฟน YouTube ป้าไก่นะคะ
ก็จะมาถามแม่วันนี้อาหารอร่อยไหมคะแม่ที่ตี๋โภชนา
โอ้โห วันนี้เป็นวันที่ลูกๆพามาทานที่อาหารที่ร้านตี๋โภชนาราชปรารภใช่ไหม
รู้กัน
ค่ะ
โดย หนูแบ๊ว
คุณเห็น
หนูแบ๊ว
ลาหนูแบ๊ว
คุณเห็น
หนูแบ๊วลูกชายคนโตนะคะ ตอนนี้เป็นลูกชายคนโตแล้ว พาแม่ไปทานที่นู่นที่นี่หลายๆแห่ง แต่ตอนนี้วันเนี้ยเพราะว่าจะส่งแม่กลับแล้วแม่ไปเถอะ เลยมาส่งมาเลี้ยงกันที่ตี๋โภชนานี่อร่อยมาก ก่อนอื่นเลยคือเริ่มด้วย แปะก๊วยคั่วเกลือ
อร่อยมาก
อร่อยมากไม่เคยทานที่ไหนเลยนะคะเขาจะเป็นอาหารเป็นออเดิร์ฟแรกที่อร่อยที่สุดแล้วก็พอทานไปหมดแล้วเจ้าของร้านใจดีค่ะ มาแถมให้อีกหนึ่งจานโตๆ อร่อยจริงๆไม่เคยทานที่ไหนเลย แล้วก็อาหารอื่นๆรวมแล้วก็คืออร่อยและสดมากๆทานกุ้งตัวแรกนี่
อืม
ไม่คิดว่าจะได้กุ้งสดถึงขนาดนี้ เนื้อแข็งเหนียวหวานกรอบอร่อยจริงๆค่ะ
ใช่
ปูก็สดสดอารวมความและอร่อยหมดทุกอย่างเลยค่ะมานะคะตี๋โภชนาราชปรารภ
ดีใจมากๆดีใจมากๆที่วันนี้ถูกใจแม่นะคะเพราะว่าผู้พามานี่เขา proud to present มากนะพี่แบ๊วนะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะอยากจะถามเพราะว่ามีแฟนคลับของแม่หลายคนเขามาถามลูกอยู่เรื่อยเลยว่าตอนนี้แม่อยู่ที่ไหนแล้วแม่แบบร้องเพลงอีกไหมอย่างเงี้ยค่ะแม่
คือตอนนี้ที่อยู่จริงๆแล้วก็คือ ที่อเมริกานะคะ LA อยู่ที่นั่น20กว่าปีก็แต่ว่ากลับเมืองไทยมาทุกปีนะคะที่อยู่ที่แบบ ที่รักที่สุดคือประเทศไทย แต่อยู่ที่นู่นตอนสมัยนั้นก็คือไปทำมาหากินนะคะก็ร้องเพลงด้วยแต่เดี๋ยวนี้ เกษียณแล้วค่ะ ร้องไม่ไหวร้องได้ค่ะยังร้องได้สนุกสนานแต่ให้ร้องจริงจังแบบเป็นอาชีพไม่ไหวแล้วนะคะเพราะว่าไม่สามารถที่จะยืนร้องได้นานๆเอาแค่สนุกสนานได้แต่ละครั้งก็คือครั้งละ 7-8 เพลงเท่านั้น
ค่ะ
แค่นั้นนะคะ
ผมก็อย่างแม่ก็ยังมันอยู่นะคะก็อย่างที่เมื่อกี้นินทาค่ะว่าแม่กลับมาครั้งนี้นะคะไม่ได้มีเวลาอยู่กับลูกเลยค่ะแม่มาเที่ยวค่ะแล้วก็เพื่อนฝูงแม่นะจองตัวกันแบบว่าคือลูกไม่ได้คิวเลยค่ะกว่าจะได้คิวเนี่ยนะคะโอ้โหนานมากในขนาดนินทา
แม่คนดีไง แม่คนดีเพื่อนเยอะ
เนี่ยเพื่อนแม่เยอะมากค่ะมากมีเวลาอยู่กับลูกได้แต่กลับมาแม่กลับมากี่เดือนแล้วนะคะ
6 เดือนเต็มเลยค่ะ
6 เดือนอยู่กับลูกกี่วันคะแม่
4 วัน
เนี่ยค่ะจริงๆอันนี้เรื่องจริงเลยแล้วแม่กลับมา6 เดือนแต่มีเวลาอยู่กับลูกแค่4
เพราะว่าแม่มีเพื่อนหลายแขนงนะคะ
ค่ะ
มีหลายศิลปินล้วนๆนะคะเพื่อนเนี่ยไม่มีอาชีพอื่นเลยเป็นศิลปินล้วนๆมีทั้งนักร้องนักแสดง ผู้จั
ใช่ค่ะ
ดละครมีหมดทุกอย่างคือเราเที่ยวด้วยกันด้วยอย่างผู้ใหญ่
ค่ะ
แต่ก็สนุกสนานและแม่ก็คือแบบเป็นคนที่แบบไม่ชอบอยู่เฉยๆอยู่แล้วเดี๋ยวแก่
ค่ะก็ขอให้แม่นะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะมีความสุขมากๆเลยนะคะแม่อยู่กับลูกไปนานๆนะคะ
จ้าขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะ สวัสดีแล้วก็ขอให้ทุกท่าน ประสบแต่โชคดีในวันขึ้นปีใหม่ของไทยปีนี้นะคะแต่เลยแล้วนี่เนาะ
จ้ะไม่เป็นไรค่ะแม่เพราะว่าเราก็ยังอยู่ในนี่เพราะเดี๋ยวตัดต่อก็อยู่ในนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ ขอให้สุขสันต์ ในวันรื่นเริงของไทยเรานะคะตลอดไปตลอดปีและตลอดไปนะคะ
ค่ะ
ให้แข็งแรง ให้ ทุกท่านร่ำรวย คิดสิ่งใดให้สมปรารถนาทุกประการทำการใดก็ขอให้สำเร็จดังที่หวังนะคะ ปีนี้เป็นปีแรกตั้งแต่ไม่ได้อยู่ที่เมืองไทยนี่ เป็นปีแรกที่ได้อยู่สงกรานต์กับ ลูก
ลูก
ลูกๆก็ วันนี้
ลูกๆหลานๆค่ะวันนี้
นัดมาที่แบบมาฉลองวันสงกรานต์ให้กับแม่ รดน้ำดำหัวให้กับแม่ทำพวงมาลัยมาให้สวยงามมาก เป็นพวงมาลัยสดนะคะ
ยิ้มอย่างหน้าบาน
สวยมากแล้วก็ชื่นใจมากเพราะว่าวันนี้พร้อมหน้าทุกๆคน ทั้งลูกตัวเอง แล้วก็ลูกใหม่หลายคนเลยค่ะ มารวมตัวกันที่นี่ในวันนี้ก็ขอให้ทุกๆท่านประสบผลสำเร็จด้วยเช่นกันนะคะ ก็ขอให้มีความสุขในครอบครัวตลอดไปนานๆ นะคะ คิดอะไรก็ ทุกๆคน ตลอดไป ประเทศไทยหรืออะไรจะเป็นยังไงก็แล้วแต่แต่ขอให้ ตัวบุคคลมีความสุขกันก็แล้วกันนะคะ ใจเราต้องดีๆ ให้มีความสุขเอาไว้ ดีที่สุดค่ะ
ลิปสติกเดออาจุมานะคะ สีสีให้ท่านเลือกที่ Facebook Page เดออาจุมา 01 Watermelon เดออาจุมา 02 Salmon เดออาจุมา 03 Crimson เดออาจุมาและ 04 Punch เดออาจุมาค่ะ ค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมรายการกินที่ชอบของป้าไก่นะคะ และก็ขอขอบคุณร้านอาหารตี๋โภชนานะคะ อาหารที่ป้าอยากแนะนำมากๆเลยค่ะ อาหารดีๆ สดๆ อร่อย มีคุณภาพมายาวนานมาก ตี๋โภชนาถนนราชปรารภค่ะทุกคน อาหารที่นำมาลงนี้ยังน้อยมากเลยนะคะ แวะมาลองมาชิมกัน มาที่ร้านหรือว่าจะสั่งกลับบ้านก็ได้นะคะ เบอร์โทรศัพท์ 022471062 ค่ะ เปิดเวลา 11 นาฬิกานะคะ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสปอนเซอร์หลักของป้า เดออาจุมาและ v e r y b o by เดออาจุมาค่ะ สนใจสั่งซื้อสินค้าได้ที่เพจ Facebook Page เดออาจุมานะคะ ติดตามความตำไหบเหยของป้าได้ในคลิปต่อๆไปนะคะ ที่ช่อง YouTube ป้าไก่ The Voice Official ค่ะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขมากๆนะคะ และขอให้โชคดี มีเงินใช้ร่ำรวยทุกท่านค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ
Please touch the Ajumma.